เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่มีคนไทยผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน ให้มือถือสมาร์ทโฟน เป็นมากกว่าเปิดปิดแอร์หรือควบคุมความเย็นในห้องของเราได้ เพราะนอกจากจะคิดคำนวณค่าไฟของแอร์ที่เราใช้แล้ว ยังเอ็กซเรย์สุขภาพแอร์ให้เห็นแบบเรียลไทม์ด้วยครับ นี่คือตัวอย่างฟังก์ชันรายงานความผิดปกติของเครื่องปรับอากาศผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือชื่อแอปพลิเคชัน Saijodenki Inverter User ทำงานผ่านเครือข่าย Wi-Fi โดยตัวเครื่องปรับอากาศนี้จะมีฮอตสปอตอยู่ในเครื่อง แม้แอร์ปิดอยู่ แต่เมื่อมือถือสมาร์ทโฟนอยู่ในรัศมีภายในบริเวณบ้าน จะสามารถควบคุมเปิดปิดได้ทันที เซ็นเซอร์ภายในตัวเครื่องจะแจ้งเตือนผ่านมือถือโดยอัตโนมัติ และแจ้งเตือนเมื่อถึงกำหนดล้างเครื่อง เพื่อให้เครื่องปรับอากาศคงประสิทธิภาพในการทำความเย็นอยู่เสมอ ส่งผลให้ประหยัดพลังงาน และสั่งเปิดหรือปิดเทคโนโลยีฟอกอากาศได้ นอกจากนั้นผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ค่าไฟแอร์ของคุณในแต่ละเดือนว่ากินไปเท่าไหร่ ฟังก์ชันของแอปนี้สามารถรายงานค่าไฟฟ้าของแอร์ผ่านทางมือถือ โดยผู้ใช้สามารถตรวจสอบได้ใน1วันที่ผ่านมา และแอปยังคำนวณผลค่าไฟฟ้าที่ใช้ต่อชั่วโมงว่ากี่บาทด้วย ผู้ใช้เช็คได้ทุกวัน โดยรายงานค่าไฟที่ใช้จริง คำนวณอยู่ที่ยูนิตละ 4 บาท และค่าเฉลี่ยค่าไฟรายชั่วโมงได้ แถมมีฟังก์ชันประหยัดไฟเพิ่มขึ้นถึง 4 ระดับ โดยระดับที่ 1 ช่วยประหยัดค่าไฟได้ถึง 1,000 บาทต่อปี ระดับที่ 2 ประหยัดได้ถึง 2,000 บาทต่อปี ระดับที่ 3 ประหยัดได้ถึง 3,000 บาทต่อปี และระดับ Special Mode ประหยัดได้ถึง 4,000 บาทต่อปี ส่วนในระยะยาว หากคุณใช้แอร์ทุกวัน ใช้กันจนลืมดูแล ไม่ต้องห่วงว่าถึงเวลาหรือยังที่ต้องดูแลรักษาแอร์ เพราะเซ็นเซอร์ของแอร์จะรายงานว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาที่ควรล้างแอร์ และนานๆเข้า ถ้าเกิดความผิดปกติของแอร์จนอาจส่งผลให้ทำงานผิดพลาด เซ็นเซอร์ภายในตัวเครื่องจะทำการแจ้งเตือนผ่านมือถืออัตโนมัติ เพราะแอร์รุ่นนี้สามารถเช็คอาการเสียได้ด้วยตัวเองกว่า 20 อาการ และสามารถแจ้งได้ว่าอาการเสียเกิดขึ้นที่คอยร้อนคือตัวนอกบ้าน หรือคอยเย็นคือตัวในบ้าน โดยจากข้อมูลทางสถิติอาการเสียของแอร์พบกว่า 70% มาจากคอยร้อนซึ่งอยู่นอกบ้าน พอแอปแจ้งเตือน คุณแค่ถ่ายรูปหน้าจอที่โชว์อาการเสีย ส่งเข้ามาที่ช่างบริการหรือศูนย์บริการ เจ้าหน้าที่ก็จัดเตรียมอะไหล่และซ่อมได้อย่างถูกจุดแล้วแหละครับ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้จะเลือกปรับให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ทำให้ประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น แต่ยังเย็นสบายเหมือนเดิม ถือว่า Intelligent Inverter เป็นระบบอัจฉริยะที่สุด มีให้เลือกทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเร็วๆนี้จะมีภาษาญี่ปุ่นด้วย หน้าตาถือว่าใช้งานง่าย และนี่จัดว่าเป็นต้นตำรับพัฒนาแอปพลิเคชันและนวัตกรรมเครื่องปรับอากาศในรุ่น Intelligent Inverter Ozone Purifier ที่คิดค้นและพัฒนาเป็นรายแรกของเมืองไทย โดยทีมวิศวกรคนไทยจากไซโจเดนกิครับ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน